ขาดเธอไม่ได้ แต่ฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
หลายๆท่านจำกันได้ครับพี่สดุดีจากละครเรื่องเพชรฆาตทารัก
แต่ฉันไว้
รวมไปถึงละครที่มารีรันใหม่นะครับกับละครเรื่องเพลงรักเพลงปืน
ใจ
ซึ่งกำกับโดยคุณแดงบุรพา
โอ้ แม้ว่าแพ้ แต่ฉันไว้เขาเปิด ฉันยังลงใจ ให้เธอ สวัสดีทุกคนนะครับ ในนี้มีวัยรุ่นที่สามารถร้องเพลงนี้ได้ไหมครับช่วยหนร้องหน่อยได้ไหมครับ One two three four ก็โอ้ยเจ็บ มามา
ขอบคุณ เอฟ ซี โหนนะครับที่ตามมา
ปวดไปทั้งหัวใจเธอเจียนไป ขาดเธอไม่ได้ แต่ฉันนั้นลงใจ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ขอบคุณผู้สื่อข่าวแจ็คด้วยนะครับคุณแจ็ค
เธอ ให้ เยอะทน เริ่มใหม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจเธอเจียนไปขาดเธอไม่ได้ แต่ฉันยังลงใจ ให้เธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วยนะครับ โอ้โห
ถ่ายภาพใกล้ๆได้เลยนะครับ
นั่งนั่งบนนี้ได้ไหมครับนั่งบนนี้
จับไม้จับมือมา
Hey one two ขอบคุณครับ อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
ยังยังฮะยังยังยังครับคุณโหนยัง
วันนี้ดีใจมากนะครับที่มีโอกาสมา กับพี่น้องตลาดตลาดบางเบืองนะครับขอเสียงวัยรุ่นในนี้มีวัยรุ่นไหมขอเสียงวัยรุ่นหน่อยครับ วัยรุ่นที่อยู่ตรงนี้นี่เด็กๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ในนี้มีใครอายุไม่ถึงสามสิบมีไหมครับ ใครที่เกินสามสิบแล้วขอเสียงหน่อยครับ ไม่มีวันนี้นะครับตั้งใจก่อนเลยขออนุญาตนั่งนะฮะจะได้สนิทกันใกล้ๆการนำพาของพี่แดงบูรพานะครับเป็นผู้กำกับที่ผมได้มีโอกาสร่วมกับเ, เรื่องเพลงรักเพลงปืนนะครับแล้วก็สวัสดีท่านอดีตสสแล้วก็สวัสดีผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ดีใจมากโอ้ขอบคุณค่ะชื่ออะไรคะ น้องเพลงเหรอคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย ห้าขวบแล้วมีแฟนยัง
โอ้โห ใจเย็นๆ
อันนี้ดีกว่าวันนี้เราเราจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมร้องเพลงต่อเลยร้องเพลงต่อดีไหมครับ ดีไหมลงไปข้างล่างได้ไหมฮะ ลงไปแล้วทำอะไรดี ลงไปลงไปแล้วยืนเพื่ออะไรอ่ะ ให้ลงไปข้างล่างแล้วยืน เหรอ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 เพลงนี้ดีกว่าสำหรับคนที่กำลังมีความรักอยู่วันนี้นะครับขอเสียงคนที่มีความรักหน่อยแล้วครับ มาเลยดีกว่า มันมาโกงมันมาคิดนะแท้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนบอกว่าชอบเธอพอเจอจริงๆ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ เมื่อเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ เมื่อเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
ไม่มีไม้ไม่มีไม้ ตลกเรื่อยเลยพระเอก
ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยได้ไหมครับ บอกไว้เลยนะคะถ้าร้อนก็เปิดแอร์ถ้าอยากได้คน take care ก็เปิดใจนะ
นานเอาอีกเอาอีก
ขอบคุณป้ายไฟด้วยนะครับที่มาไกลเลยวันนี้นะครับสบายดีหรือเปล่าพี่ สบายดีนะครับวันนี้ถือว่าเป็นลอยกระทงนะครับวันนี้ใครยังไม่มีคู่มีไหมครับ หลายคนเลยเหรอ ไม่เดี๋ยวนี้มันก็มีพวกแบบว่า Facebook หาคู่แล้วก็มี ไลน์ มีแอปพลิเคชันหาคู่หลายอย่างนะครับใครไม่มีแฟนมีไหมครับ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเลิกแล้วเดี๋ยวแลกไลน์กันโอเคไหม
โอ้โห
เหรอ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 โอเคครับผมมีเพลงหนึ่งนะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยกันเต้นเป็นเพลงน่ารักน่ารักขยับจังหวะพร้อมผมได้ไหมฮะ โอเคไหมครับวัยรุ่นเอ้ย ใครอยากเต้นขอเสียงหน่อยเร็ว One one two one two เล่นแบบ เอาแบบน่ารักน่ารักอะป๊อปป๊อปหน่อย One two three ปั๊บปั๊บ อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจปั๊บปะรับปั๊บปั๊บไปเย่เย่แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วทั่วไปปั๊บปะรับปั๊บปั๊บ ยังไงก็ยังจะจริงจังจะขอทำทุกทางสุดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครก็ที่รักเธอเหมือนกันอ่ะฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอก ก็ฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้พออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังที่ยืนยันจะขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีเท่าที่คิดไว้ก็อยากให้เราเป็นคู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้พออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกันแต่ฉันบอกเธอไม่ได้และคงมีสักวันแค่ยังเธอไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย เอาฮะ ยังไงก็ยังจะยืนยันจะต้องทำทุกทาง ฉันก็เลยแค่ขอให้เธอยังเธออย่าเพิ่งไปบอก รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้พออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอเธอเธอก็เพียงให้เรารักกันฉันบอกเธอไม่ได้และคงมี แค่ยังเพ้อไม่มีใคร ยังไงก็รอกันหน่อยอ่ะ โอ้โอ้ ที่ฉันต้องเธอไม่ได้แล้วคงมีสักวันแค่อย่าเพ้อไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย โอ้โอ้ ให้เธอช่วยรอกันหน่อย โอ้โอ้ ให้เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้ว เร็วปะ เร็วมากเลยเนาะ เวลาเรามีน้อยมากนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเรา จะตีไปเอ่อเล่นงานสงกรานต์ที่เชียงใหม่กันต่อ บางคนถามว่าทำไมรีบไปไม่ยากฮะพวกเราเดินกันไปครับ ไม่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  เราเต็มที่เพราะวันนี้เรา enjoy อยากให้ทุกคนนะครับได้ดื่มแอลกอฮอล์ได้ลอยกระทงกันอย่างมีความสุขแล้วก็ ได้ประกาศรู้ผลชนะด้วยน้องอะไรชนะนะครับ น้องอะไรนะครับ อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในงานเลยเหรอฮะหรือว่าไง น้องอะไรนะครับพี่ ชื่อน้องอะไรนะครับ ผู้ชนะน้อง น้องปุกกี้ปรบมือให้น้องปุกกี้หน่อยวิกกี้ และที่สำคัญนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเสี่ยแมนด้วยนะครับที่ให้เกียรติมานะครับแล้วก็เสี่ยแมนเป็น ผู้ดูแลแล้วก็เป็นถือว่าเจ้าของเจ้าของตลาดที่นี่นะครับขอบคุณเสี่ยแมนด้วยเอาละสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับเวลามีน้อยมากเราก็อยากเล่นนานๆนะฮะจริงๆแล้วตั้งใจว่าอยากเล่นประมาณสี่ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำอ่ะ แต่ว่ามันมันเวลามันไม่ได้มันอาจจะตีสองตีสามได้นะครับไม่เป็นไรพี่แจ๊คสวัสดีพี่โอ้โหสุดยอดมากเอางี้ดีกว่าเพลงสุดท้ายแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเต็มที่แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าพอยุคใหม่สมัยเนี้ย หูดอกไม้เยอะมากขอบพระคุณครับเปลี่ยนจากดอกไม้เป็นแบงค์พันอะไรได้ไหมฮะ
นาน
ขอบคุณครับพี่หอมแก้มเลยเหรอครับ
เอาเอาแล้ว
หอมแก้มนี่พี่คิดอะไรกับผมหรือเปล่าเนี่ย สุดท้ายแล้วพอมียุคโซเชียลเข้ามานะครับมันทำให้เราห่างเหินกันมาก ทำให้เราถือมือถืออยู่เงี้ย ถ่ายอย่างเงี้ยไม่ได้มา enjoy ไม่ได้มา touch กันไม่ได้มาสัมผัสกันสัมผัสได้ social distancing นะครับ ร่วมมือกับโหนได้ไหม โหนร้องอะไรร้องตามโหนได้ไหม โอเคไหมนะโอเคไหม โอ้ ตรงคีย์หน่อยตรงคีย์หน่อย โอ้ โอ้ เอ้ยมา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 อีกที โอ้ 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 มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขามี มีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไม่เกินร้อยไม่มีเงินตรามงกุฎชฎาแม่เนื้อลอยไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขามีไม่ติดเอ็กซ์ท่อดังและคันเก่า ที่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซ อยากจะเจอพี่ได้ก็แค่วงให้อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ล่วงโรยเป็นธุลีกลับสู่ธรณีฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกัน ยัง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  One, two, three, let's go. โอ้ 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 ฟังรักไปพร้อมกันฟังรักไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานในโชควัน Let's go hey one two three four ถึงไรยศชาสกินาได้ถึงชนชั้นเราแค่ประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้แล้วก็สูญไปเราชาวรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไม่แค่บางคนรักกันไว้แค่บางคนรักกันหวังเราบางทีรักกันก็โบรอสวยบางคู่รักกันก็โบตีมูลผู้หญิงบางคนรักผัวรวย ก็ขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรที่มีแต่ตัวกับหัวใจที่อยู่กันไปจนวันตายอยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นสุรินกลับสู่ธรณีฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกันฟังรักไปพร้อมกันฟังรักไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุกวัน Let's go here ก็เริ่มจากเราสองเรามันเริ่มจากคนสองคนมีกรรมเทพสองตนแฟนสองอยู่สองคนชะตาฟ้าลิขิตจะสู้มาได้บนอยู่กับฉันนั้นร่วมกันที่ชนะความจนอดทนจริงๆรอดไปดีไม่ติดจ้าน้องหัวคนนี้ไม่ใช่แค่ราชการที่พี่จะจนจะมีแค่โชว์ไม่เคยอายคือรักที่ยอดดีไม่ทอดทิ้งจนวันตาย กับฉันได้ไหมให้แกเช่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ไม่กลัวลอยเป็นสุรีกลับสู่ธรณีฟังรักนี้ไปพร้อมกันฟังรักไปพบกันฟังรักไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุกวันโซโล่ H one two three and four ขอเสียงให้พี่เอ็มดังๆหน่อยได้ไหมครับ พี่เอ็มโซโล่หน่อย ขอเสียงให้เจตีกลองดังๆหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห หล่อมากวันนี้
ขอเสียงให้แม็กเล่นเบสดังๆหน่อยครับ
โอ้โห วันนี้หล่อสุดๆ
ขอเสียงให้น้องเมย์เล่นคีย์บอร์ดดังๆหน่อยครับ
อันนี้สาวสวยเลย
โอ้โห โอ้ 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 โอ้สุดท้ายแล้วมา one two three go อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ลุ่งลอยเป็นสุรีกลับสู่ธรณีฟังรักนี้ไปพร้อมกันฟังรักไปพร้อมกันฟังรักไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุกวันขอเสียงคนโสดดังๆหน่อยเว้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ขอบคุณทุกคนมากจริงนะครับ มีความสุขมากๆถ้ามีโอกาสได้เจอกันใหม่ขอบคุณพี่แดงนะครับขอบคุณพี่แมนขอบคุณท่านอดีตสสนะครับขอบคุณชาวบางเมืองทุกคนขอบคุณพี่ๆที่น่ารักทุกคนขอบคุณป้ายไฟจากhonethanakornfanclubด้วย วันนี้ดีใจมากนะครับ ไว้มีโอกาสแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณจริงๆใครอยากถ่ายรูปถ่ายโหนได้ข้างเวทีหรือข้างหน้าเดี๋ยวว่ากันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ